บุญเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้กำลังสิทำบุญถวายทานเนาะ ทำบุญหาพ่อหนุมาลัยทองเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเขามาทำบุญนำกันหลายหน้ามากหน้าหลายก็ค่ะเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเพิ่นจะพากล่าวคำถวาย
เดี๋ยวค่อยกล่าว เดี๋ยว
กล่าวก่อนเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ได้ถวายค่ะ กล่าวก่อนค่ะ กล่าวคำถวายก่อน
คนละสอง
สองซอง
สองซองก่อน
ยังไม่ได้เอามาค่ะ ไม่ได้เอามาค่ะ ตั้งกล้องมีแต่ไม่ได้เอามา ไม่ได้เตรียมพร้อมค่ะ ไม่เอาเยอะ
ป้าให้เขาถ่ายรูปงาม
บ่ เวลากล่าว กล่าวได้ค่ะ ได้อยู่ แต่เวลา
ถวายเดี๋ยว
ถวายหมดจะค่อยเอา
เดี๋ยวค่อยยกไป
ค่อยยกเอา
อ่ะ ยกไป อ่ะ ยกมาทางหน้าเลย อ่ะ ยกไว้ทางหน้า ทางหน้าทุกองค์
ไว้บนนี้แหละ
ยายสอง ยายจีน เอามา อ่ะ อันนี้ เออ เออ ใส่นำกันเลย ใส่แต่ละองค์ละองค์น่ะนะ
เอาอันนั้นก่อนก็ได้ดอก เอากล่าวแล้วก็ค่อยจัดถวายเพิ่น
นี่ นี่
เออ เอาเติ้น เอาตุช่วยกัน
เออ เอาไปกัน อ่ะ
เอากล่าวเลยบัดนี้
คนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คืออันใดมันเบาถืออันนั้น
เออ อันใดเบาถือนั่น
ได้
ถือแต่ซองก็ได้
ซองมันเบา
เออ เว้าคือหลวงพี่ว่า อันใดเบาถืออันนั้น เว้าปานอีเพาะเลย
อันใดมันง่าย อันใดมันบ่ง่ายตัวเอง
อันใดเบาถืออันนั้น ยามถวายคนยก
อ้าว พร้อม
เออ อ่ะ
อ้าว นะ ตั้ง
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
เอาค่ะ ตั้งนะโมค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตาม ว่าดังๆ ว่าให้เต็มเสียง อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะทะกะภัตตานิ
มะทะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตะกานัง
ญาตกานัง
กาละกะตานัง
กาละกะตานัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
พร้อมกับทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมกับทั้งของบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แล้วพระ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อันได้แก่
หนึ่ง
หนึ่ง
คุณพ่อนุมาลัยทอง
คุณพ่อนุมาลัยทอง
คุณพ่อปานทองนรินทร์
คุณพ่อปานทองนรินทร์
คุณแม่นวลทองนรินทร์
คุณแม่นวลทองนรินทร์
คุณสมชายทองนรินทร์
คุณสมชายทองนรินทร์ สมศักดิ์
สมศักดิ์ทอง เอ้ย คุณ
สมศักดิ์มาลัยทอง
ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ได้รับไปแล้ว
ขอให้ได้กุศลผลบุญ
ขอให้ได้กุศลผลบุญในครั้งนี้
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อนุถวายเลยจ้า
มารับเด้อ
มารับเด้อพ่อเอ้ย พ่อนุ สมศักดิ์ หลานสมชายทองนรินทร์
ทองนรินทร์
คันไปได้ ฮะ ถวาย ถวาย ไปถวาย ถวายอยู่วัดวะ หรือจังใด
ถวายอยู่นี่
ถวายอยู่นี่ก็เอามา ยกไปถวายพุ้น
ยกไปประเคนอยู่พุ้น
จ้ะ เออ
ถวายอยู่นี่แหละ
แม่น
เอาไปรับพรบัดนี้
จ้า รับพรค่ะเนาะ
เอาหยาดน้ำ หยาดน้ำ น่าว่าแล้ว
นี่เอาบนต้นไม้เลย เอาไปป่า เอาลงต้นไม้เลย
ตั้งใจกรวดน้ำค่ะ บ่มีน้ำก็เอาน้ำใจนี่แหละ
บ่มีน้ำก็บ่มีหยังเลยค่ะเด้อ เตรียมความพร้อมก่อนค่ะ
แม่
เออ กล่าวเอา กล่าวในจิตในใจเลยค่ะ